สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับติดตั้งเจ้าโปรแกรมตัวนี้นะครับโปรแกรมกวยหรือว่า Video Land นะครับเป็นโปรแกรมสารพัดประโยชน์ที่เอาไว้ดูวิดีโอได้แทบทุกไฟล์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม พี สี่ เอ็ม พี สอง มาดูวิธีทำกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเปิดตัวเข้าเว็บนะหรือเบราว์เซอร์ Google Chrome อะไรขึ้นมาก็ได้นะครับอ่าแล้วก็เข้าไปที่ Google ก่อนครับผมจากนั้นนะครับในส่วนช่อง Search ให้เพื่อนๆพิมพ์ไปเลยว่า vlc นะครับจากนั้นกด Search ไปเลย และให้เพื่อนๆสังเกตที่ตรงนี้นะครับ vlc media player ลิงก์แรกเลยครับผมอ่ากดเข้าไปได้เลย เมื่อเข้ามาที่หน้านี้ให้เพื่อนๆกดไปที่ปุ่มดาวน์โหลด vlc สีส้มตรงนี้หนึ่งที จากนั้นในส่วนของตรงนี้ก็รอสักระยะหนึ่งนะครับ เขาจะขึ้นมาให้เรากดเซฟแบบนี้ หรือถ้าเกิดของใครไม่ขึ้นนะครับ ให้กดไปที่คำว่า click here ตรงกลางตรงนี้ได้เลย แล้วก็รอเขาดาวน์โหลดจนเสร็จนะครับ จากนั้นเราก็เปิดขึ้นมาและดับเบิลคลิกที่ตัวโปรแกรมขึ้นมาติดตั้งได้เลย ในส่วนของขั้นตอนแรกตรงนี้เขาจะให้เราเลือกภาษาที่เราต้องการจะติดตั้งนะ ในตรงนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับ ใครต้องการจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็เลือกภาษาไทยแล้วกดโอเคเข้ามาได้เลย จากนั้นในส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรครับ ให้เพื่อนๆกด next ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า แล้วเขาจะขึ้นปุ่ม install ขึ้นมาแบบนี้นะ เพื่อนๆก็กดเข้าไปได้เลย แล้วก็รอจนกว่าเขาติดตั้งเสร็จนะครับ ในขั้นตอนนี้อาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงนะ ขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนะครับ เมื่อเขาติดตั้งเสร็จนะครับ เพื่อนๆก็กดที่ปุ่ม finish ได้เลย และเขาจะเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการให้เขาอัปเดตโปรแกรมอัตโนมัตินะครับ หรือว่าเช็คเมื่อมีอัปเดตใหม่ก็ให้ติ๊กถูกไว้นะครับ ผมจะไม่ต้องการให้เขาเช็คอัตโนมัตินะ แล้วก็กดปิดไปได้เลย จากนั้นเมื่อเราต้องการจะดูหนังเรื่องไหนนะครับ ก็ลากไฟล์หนังเนี่ยเข้ามาโยนที่ตัวโปรแกรมนี้ได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด Like และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ